ไอจ๋ายังไงคะความสัมพันธ์กับแตงโม
โอ้ยก็
พอรู้ไหมคะ
อบังอหมวยฮะ <laughs> ก็เป็นเขาเป็นพี่น้องที่แบบปรึกษากัน
อืมอืม
เขาเรียกว่าแนะนำกันทุกเรื่องเป็นคู่จิ้นที่
อืม
เป็นเหมือนกัลยาณมิตรกันนะฮะถ้าภาษาธรรมนะครับก็คุยกันตอนนี้แล้วก็ happy ในการที่มีปัญหาแล้วก็โทรไปปรึกษาเขา
หมดสิทธิ์พัฒนา
อืมคือตอนนี้เวลาคุยเวลาผมมีเรื่องเครียดพี่โมก็จะส่งรูปอะไรมาให้เรา happy เวลาเขาเครียดแล้วก็ส่งรูปไปแกล้งเขาตอนนี้เรามีความสุขกับการที่คุยกันแล้วก็เป็นแบบนี้มากกว่าเพราะเขาก็โฟกัสเรื่องงานเราก็โฟกัสเรื่องงาน
นี้สามารถเรียกว่าเป็นศึกษากันได้ไหมคะ
ศึกษาผมรู้จักพี่เขามา5 ปีกว่าถ้าศึกษาอาจจะศึกษาผ่านช่วงศึกษาไปแล้วแต่เป็นช่วงที่แบบว่าตลกที่ว่าพอพี่เขาออกจากช่องไปเราก็กลายเป็นว่าเราคุยกันมากขึ้น
อืม
กลายเป็นว่าปรึกษากันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้สนิท ถ้ากับนักแสดงผู้หญิงพี่โมสนิทที่สุดครับ
เจอกันบ่อย
เป็นคนที่รู้ความลับผมเยอะที่สุดและผมก็รู้ความลับเยอะเขาที่สุดถามผมได้อยากรู้อะไรถามผมได้
เรื่องหัวใจ
<laughs> รู้เยอะยิ่งกว่า NEWSPLUS และหลายๆช่อง <laughs> แล้วเขาก็รู้ของผมเยอะเหมือนกันอย่าไปถามเขาเลย
เรื่องหัวใจพี่โมล่ะคะแสดงว่าเขามีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่นะครับเท่าที่ทราบไม่มีใครเพราะว่าจะมีใครก็ต้องผ่านผมไปก่อนแหละ
อ่
<laughs> ต้องสกรีนก็เป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาก็ เจ็บมาเยอะ <laughs> ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ใครจะเข้ามาหาผมก็คงต้องผ่านเขาเหมือนกัน
เรียกว่าเป็นน้องที่ดี อืม
เขามีอะไรเขาจะส่งรูปมาแซวอะไรอย่างเงี้ยอะไรคือยังไงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนในความสัมพันธ์มันมีความพิเศษโอกาสพัฒนามันก็ย่อมมี
ครับ ก็อันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงๆครับแต่แค่ว่ารู้แค่ว่าเขาเป็นคนที่ผมคุยโทรศัพท์ด้วยชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง
โอ้
เวลาคุยกันทีแบบว่า
ถ้าไม่พิเศษคุยไม่ได้นะ
เออใช่
คุยเพราะด้วยความที่เหมือนปรึกษาแล้วเขาเป็นคนตรง แล้วเชื่อใจเขาคือพูดอะไรไปถ้าไม่ดีเขาจะ ไม่มีแบบน้ำเย็นน่ะเขาเอาน้ำร้อนสาดซ้ำแล้วก็เตือนสติเลยให้เจ็บแล้วให้ตื่นเลย
อ่า เอาให้เจ็บ เอาเกลือ สาดต่อ
แต่เราก็จะอีกสไตล์หนึ่งเวลาเขามาเราจะไม่ได้เราจะค่อยๆเหตุผลให้เขาฟังซึ่งกลายเป็นว่า เขาไม่ค่อยเจอคนที่พูดด้วยเหตุผลให้เขาฟัง เราไม่ค่อยเจอคนตรงกับเราแบบนั้นมันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คลิกในฐานะกัลยาณ
คลิกในฐานะกัลยาณมิตร
อ่า
คือมันจะพัฒนาเป็นแฟนได้ไหมคะในอนาคตหรือโอกาส
โอกาส ความเป็น
ไม่ทราบเลยจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้เราอย่างที่บอกเรา happy กับตรงนี้แล้วก็ไม่พูดไปเดี๋ยวผมโดนพี่เทพพิทักษ์เขาจะต่อยผมเอาเพราะว่าก็รู้ป่ะอะฮะ <laughs> เขาก็อะไรของเขาก็ไม่รู้เขาคุย FaceTime กับผมก็อย่างเงี้ยแล้วผมก็ทำบ้างแต่ผมติดเขาไปแล้ว <laughs> กับพี่โมอย่างเงี้ยฮะ
เอ๊ะแต่มันเหมือนแบบหลายคนจับตามองเรื่องตาเหมือนตาเราแปลกๆไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ตาแปลกๆผมมีสิวเม็ดข้าวสารขึ้นที่ตาป่ะครับ
เหมือนของ ไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ย
สองชั้นไม่เท่ากันเพราะเวลานอนดึกจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าทำมันคงต้องเท่าครับ <laughs> ผมอยากให้มันเท่าอยู่เนี่ยครับคือถ้าเวลานอนดึกเมื่อไหร่ตาขวาจะบวมกว่าใช่ครับเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยฮะ
มีคิดจะไปแบบกรีดให้มันเท่ากันไหมคะ
ก็ยังไม่ได้คิดเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันแบบว่าหนักมากๆก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่ามันด้วยงานมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าตอนนี้มันไม่เท่ากันคงไม่ใช่ทำมาแน่ๆทำมันควรต้องเท่า
มีคนทักไหมคะว่าทำไมแบบไป
ถ้าช่างแต่งหน้าจะชักว่านอนดึกมาใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าถ้าเรานอนดึกมาตาเราจะชั้นตาขวามันจะบวมตุย
มีโอกาสจะไปทำไหมคะ
ใช่ครับ คงไม่ได้คิดนะครับตอนนี้ถ้าทำผมก็คงทำกับบริษัทของพี่โมนะฮะที่เกาหลีแนะนำเลยนะครับติดต่อคุณโมได้ครับ
มีดูเรื่องโหงวเฮ้งกันอะไร
ไม่ได้ดูเลยครับเป็นคนที่ไม่ได้ดูโหงวเฮ้งอะไรมากเท่าไหร่ฮะแต่เขาบอกโหงวเฮ้งผมดีอยู่แล้ว <laughs> เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้คิดอยากจะเปลี่ยนนะตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวพัดค่ะ
ครับผม
แต่ก็ยังแซวว่าเราแบบติดลุคสาวๆ หลุด
ติดลุคสาวๆ
เป็นหลุดเล่นหรืออะไรคะยังเสียงเมื่อกี้ตอนแบบแอบสังเกต
อาจจะเป็นแบบว่า ด้วยความที่ชอบเล่นกับมีเพื่อนที่เป็นทั้งกระเทยเป็นเพศที่สามแล้วก็เพื่อนผู้หญิงเพื่อนสนิทผมก็พี่โมอย่างเงี้ยฮะก็จะชอบแซวชอบแกล้งกันจนมันอาจจะติดไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ Sing Your Face Off ก็แต่งเป็นผู้หญิง โดนแต่งเป็นผู้หญิงเยอะมากจากวีคหนึ่งเนี่ยเป็นพี่ใหม่เจริญปุระได้ทุกคนบอกเหมือนพี่แอดคาราบาวมากเพราะลงมาเราลืมตัวเรามันเป็นเพลงมันกลับดึกแล้วก็โยนมาอย่างนี้เลยแต่ลืมว่าแต่งตัวเป็น พี่ใหม่อยู่แล้วก็แบบตอนนั้นตัวใหญ่กล้ามใหญ่ก็แบบน่ากลัวมากจน week หลังๆเป็นวิทนีย์ฮูสตันเริ่มวิญญาณเข้าสิงเริ่มมาเป็นธรรมชาติเป็นบิยอนเซ่นี่เต้น Dancer Eye เลยก็เลย
คนก็เลยเรียกว่าลูกสาว
<laughs> ลูกสาวก็เลยก็แสดงว่าต้องขอบคุณครับแสดงว่าผมสามารถทำได้สมบทบาท ถ้าเขาทำออกมาแล้วเรียกผมเป็นพี่แอดเหมือน week หนึ่งผมก็คงเสีย self ว่าเราไม่ใช่นักแสดงที่ดี
ยืนยันว่าแมนเต็ม100%
ให้พี่โมยืนยันได้ครับเรื่องนี้ <laughs> บอกแล้วเขารู้เรื่องผมเยอะมาก
ยังไงล่ะเนี่ย
<laughs> แต่อย่าไปถามอะไรเขาเยอะเลยนะฮะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีลุ้นถึงขั้นเป็นแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังหรอกครับตอนนี้เราคุยกันแบบว่านี่ยังไม่ได้คุยเขามันหลายวันแล้วอยู่เหมือนกันไม่ตอบไลน์ไม่รู้งอนอะไรผมหรือเปล่าเนี่ย
อืม
หรือเขายังอยู่ดีใช่ไหมฮะเขาไม่เป็นไรใช่ไหมหายไปหนึ่งวันก็นั่นแหละครับก็ยังคุยเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกัน
เหมือนพี่เอสให้ความสำคัญเพราะเป็นกัลยาณมิตรเหรอคะ
ให้ความสำคัญเพราะว่าเขาเป็นคนที่ผมว่าเพื่อนเพื่อนแท้มันต้องดูเวลาที่เราทุกข์ แล้วใครที่อยู่รอบข้างเราบ้าง เวลาเราดีเวลามีความสุขกับคนรอบๆข้างเราไม่รู้หรอกใครคือเพื่อนแท้ไอ้เวลาที่ทุกคนเดินออกไปทั้งหมดเนี่ยแหละเราจะรู้ว่าใครคือเพื่อนแท้และใครให้คำปรึกษาเราจริงๆซึ่งพี่โมเป็นหนึ่งในนั้น
โอกาสจีบมีไหมคะถ้าเกิดมองแล้วผู้หญิงคนนี้อยากจะจีบบ้างไหม
ยังไม่ได้จีบเขาเลยก็ยังคุยปกติเหมือนที่คุยกับตั้งแต่แรกกับเขาตั้งแต่แรกจนทุกวันนี้ครับแต่แค่ว่า มันสนิทขึ้นแล้วก็พอสนิทก็เลยทำให้ กล้าคุยอะไรที่ลึกๆมากขึ้นและเขาก็กล้าคุยอะไรที่ลึกๆกับเรามากขึ้น
แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นกัลยาณมิตรนะคะ
ก็เป็นกัลยาณมิตรกันครับผม
เออ
มีสาวคุยยังคะ
ก็มีก็สาวนี่หมายถึงว่ายังไงฮะเพื่อนสาว
มีเพื่อนเพื่อนอืม
<laughs> ก็มีคุยปกติครับก็มีบ้างปกติ ครับผม
คนในหรือนอกวงการ
นอกวงการครับ
อย่างนี้ยังไม่ใช่คนพิเศษยังไม่ใช่แฟน
ก็ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ใครอย่างเงี้ยครับก็มีคุยปกติข้างนอก
พี่โมเห็นแล้วเนาะ
พี่โมก็รู้ครับก็พี่โมก็รู้ครับทุกคนพี่โมต้องรู้หมดฮะบางคนเขารู้ก่อนผมอีกว่า
ถือว่าคนนี้โอเคไหมคะกับคนที่คุยอยู่เข้ากับเราได้เข้ากับพี่โมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เข้ากันได้ประมาณหนึ่งครับก็เข้ากันได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ต้องมีปรับกันบ้างเพราะเขาไม่ใช่คนไทย ใช่ครับก็เลยต้องมีปรับกันบ้าง
ต่างประเทศที่ไปทำงานป่ะคะ
ก็ด้วยครับ
ที่เปิดธุรกิจ
<laughs> ใช่อันนั้นที่เวียดนามครับที่เวียดนามจะเปิดร้านอาหารก็สิงหาเนี่ยน่าจะเปิดแล้วครับ
แต่
อันนี้เป็น
ปลายสิงหา
ว่าไม่ใช่คนเวียดนาม
คนประเทศไหนคะ
แต่เนี่ยเขาไม่อะไรนะครับ
คนนี้เป็นคนประเทศไหนคะ
เยอรมันครับ
เยอรมัน
ใช่ครับ อืม
แต่คนนี้
ค่ะ
<laughs> พี่โมเขาก็รู้ครับว่าเราก็มีคุยปกติอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่ได้เรียกอะไรแบบเต็มตัวแบบนั้นเพราะเราก็ทำงานตลอดเวลา
ไม่ใช่แฟน
ใช่ครับ
ทุกคนก็ยังเป็นเพื่อน
ในไอจีมีไหมคะลูกของเยอรมันคนนี้
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ในไอจีมีรูป
ไม่มีครับไม่มี IG ผมก็เป็นแต่รูปงานรูปตัวเองยังไม่ค่อยลงเลยครับ <laughs> นานๆลงที แหม <laughs> ครับผม <laughs>